สุขสบายดี สุขก็ไม่ได้เป็นคนดี สบายดีป้าลุง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสบายดี FC ทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องชะนีป่าท่านผู้ชม
สบายดีป้าลุง
บรรยากาศกะยามแลงท่านผู้ชม
แดดออกแล้ว
เฮาสิไปสอน
ไปสอน
มื้อนี้นะเฮาสิไปสอนละฮวกท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็สอนละฮวกกบละฮวกเขียดเนาะท่านผู้ชม แล้วก็แมงดาเนาะ มันสิมีหลายอย่าง ไปเบิ่งไปชมนำกันท่านผู้ชมว่าสิได้หรือว่าบ่ได้เนาะ ไปเลย ท่านผู้ชม ไปจุกจุก อ้าตุ้ม ใหญ่ปานนี้ละบ่ ผักกะแยงท่านผู้ชมเอ้ย นะ มีแต่เบี้ยใหญ่ๆ นะ นี่ เบี้ยผักกะแยงนะท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เอาไปแกงใส่ละฮวกกะแซ่บได้ท่านผู้ชมเอ้ย แต่เบี้ยใหญ่ๆ มีแต่เบี้ยใหญ่ๆ ท่านผู้ชม เบี้ยผักกะแยง มื้ออื่นเฮาสิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ก่อนท่านผู้ชม หน่อไม้นี่ชะนีกินได้ตลอดได้ท่านผู้ชมเอ้ย หน่อไม้นี่เลี้ยงเฮาจนใหญ่ได้ท่านผู้ชม แต่ยังน้อยแฮ่งกินหน่อไม้คู่มื้อคู่มื้อ กินแบบว่า เพราะว่าจักสิไปหากินหยังเนาะตอนยังน้อย เฒ่าแม่กะเพิ่นกะหาแต่หน่อไม้แหละมาแกงสู่ลูกกิน
โอ้ ตายเลย นี่บักหอย เอาอยู่บักหอย
หยิบยังลงอ่ะ หยิบเกลือเขาลงเลย
เอาอยู่ลุงหอย
เอา
นี่ เกิดมึงกินหมูนะจ๊ะ ไม่ มึงยังสิลงสอนอยู่ มึงก็สอนเอาเลย เอาไหม มึงก็สอนเอาเลย
ตอนบานมึงได้
บอกเอากู
มันเนื้อเนาะ เมกมา
หั่น
จับเอาหอยเต็ง
เกิด นี่เกิดมึงออกแล้ว น้ำสามแล้ว ปลาลุงตอนนี้กำลังสอนขึ้นมาปลาลุง
กุ้ง ทาง
เอา
ตอนแต่กุ้ง ทำเรื่องโมเดียวติดเลย ขึ้นมาขึ้นมา
ใช้เบิ่ง กุ้ง
โอ้ย
กุ้ง ให้กุ้งปลาลุง
โอ้ยสั้นใช้โมงเดียวติดเลยบ้าง พอ
ในกุ้งเลย
กุ้งมาติด
มันจะกุ้งโอ้ยบ่ได้รู้หัว
เก็บ โอ้ยตอนนี้จะกุ้งนะ
ผมมือ
ดูไปเอาได้ไหม
ไปเผาก่อนช้อนอีกจักบาท
กำลังเก็บกุ้งปลาลุง
บ่ช้อนบ่
เขามันสิไข่ เดี๋ยวเอามีเกม
ลงไปเอาครับ
เอานะ
ถ่ายคลิปนี่เอานี่
สบายดีพี่น้อง นี่ได้แต่เขียดตั้งซ่า
เอาแล้ว
หากินก็จะลำบาก ยังบ่
ยังทำ ก่อน
ปลาออกเลยนั่น ปลาลุงกำลังไงคอน เอาปลาสิ แต่มึงหอยปลาลุง น้องมี
เจ้าของมะนาวไปจากไหนเห็นดังไฟจน
น้องมีกำลังเอาปลา
ไหน
หันกระปูกระปูนั่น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 
เราเองมั้ง
ได้กระปู
อย่าตำจะจ่อยเลย
หมดแดง
เปลือก
มันอ่อน
บีมีดเลย
กระปูปอ
เอาอะไรไม่มีเอาเลย กูมึงไง เอาเบิดประตูมัน
ที่ปลาลุงเลยขึ้นง่อยลักหัว ขึ้นง่อยลักหัว บรรยากาศดีอยู่ ยามแลงเนาะปลาลุงอันนี้ก็ประมาณ5 โมงสิเข้า6 โมงแล้วเนาะ ปลาลุงป้าชะนีป่ายังเก็บผักขะแยงอยู่เลย พากันเมื่อแหละปลาลุงเอ้ยตอนนี้นะ สี่คนเนาะ พากันเมื่อแล้วมันบ่ถือปลาลุงเอ้ยถือแต่กุ้งเพิ่นอยากได้แล้วหัวก็ถือกุ้งปลาลุง เพิ่นก็เลยบ่เอาเนาะเพิ่นก็สอน เทื่อหนึ่งเพิ่นก็พากันเมื่อเลยปลาลุง กุ้งก็หลายหลายปลาลุงป้าชะนีป่าทะเลขึ้นมายังงูอยู่งูอยู่ไหหน้าปลาลุง บรรยากาศก็ดีเนาะบ่แดดเนาะปลาลุง บ่แดดเพราะว่าอันนี้มันก็ค่ำแล้ว บรรยากาศธรรมชาติตะเวนตกดินแล้วป้าลุงพูดตะเวนพูด บรรยากาศธรรมชาติยามแลงป้าลุงเอ้ยเฮากับพากันมา หาอยู่หากินเนาะหลังจากมาแต่ พุดแม่งขนูนเนาะเสียหยามันเนาะป้าลุง เฮาก็ มาเบิ่งเพิ่นสอนเนาะป้าลุง แล้วผัด ได้แต่กุ้งเนาะเพิ่นก็เลยพากันเมื่อกะเฮาอะยังทันเลยเมื่อเนาะป้าลุง ใบไม้กะเขียวงามอีหลีป้าลุง ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะป้าลุงก็สิเป็นแบบนี้แหละอันนี้คือตะเวนป้าลุงตะเวนสิตกแล้ว ตะเวนส่องมาหา ตะเวนสิตกดินแล้วป้าลุงมาทางนี้ก็ยังแจ้งอยู่
มาดูอันมาเบิ่งผักกระแยงเขาดีกว่า ผักกระแยงน้อยท่านผู้ชมนี่ ชะนีเก็บผักกระแยงน้อย มื้ออื่นชะนีสิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่เนาะ อุ้ยเก็บทิพนะ
สบายดีป้าลุง
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชมสบายดี
สบายดีป้าลุงบ๊ายบาย